มากินโอมากาเสะหัวละ สองหมื่น บาทนะครับ
นี่ครับผม
โอ้
นี่ครับผม
ว้าว
ครับผมอืมครับผม
โอ้โห อันนี้แหละคือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ช่องเราครับผม
เป็นคอร์สที่อยากให้มากินคอร์สสองหมื่นนี้โอ้โหมีการลำดับด้วยโอ้โหโอ้โห
อืมรับอย่างนี้ครับผมเนี่ยอืมครับผม
โอ้โห
นี่ครับผมอ่า
โอ้โห
เลยครับผม
เหมือนเชฟดูสนุก
<laughs>
โอ้ อันนี้มีการจุดเทียนแล้วก็สไลด์ทรัฟเฟิลด้วย
ครับผม นี่ครับผม
อืมอูนินะฮะทั้งคำ
หวานเจี๊ยบครับผมคำเดียวได้จะอร่อยมากครับผม
โอ้
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้ อร่อย
<laughs> สักสองคำก็ได้ครับผม
สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลย ตื่นเต้นทุกคลิปเลยช่วงนี้ ตามหน้าปกคลิปนะครับ มากินโอมากาเสะหัวละ สองหมื่น บาทนะครับ เป็นการกินโอมากาเสะที่แบบว่าแพงที่สุดในชีวิตนั้นแล้วนะครับ ที่ร้าน yuzu omakase นะครับ คือนัทเคยกินประมาณ สอง ปีที่แล้วและคอร์ส หมื่นห้าพัน อันนั้นว่าแพงแล้วนะ เขาเพิ่งออกคอร์สใหม่ล่าสุด สองหมื่น บาทนะฮะ โอ้โห มันจะต้องแบบ ต้องปังแค่ไหนคือ หมื่นห้าพัน มันก็ว้าวแล้วแบบอูนิมาให้แบบล้นๆเยอะๆอะรอบนี้ สองหมื่น บาท มันต้องมีอะไรแบบพิเศษมากแน่ๆเลยนะฮะสิ่งที่อยากให้นั้นมาร้านเนี้ยรอบเนี้ยก็คือที่ร้านเขาลงคลิปหนึ่งมันเป็นร้านมันเป็นคลิปที่แบบว่ามีฟองคล้ายๆฟองสบู่ลอยบนอากาศแล้วมันก็ลงมาที่ซูชิอ่ะมันดูแบบเรียกว่าอะไรมันดูว้าวมันดูแบบประหลาดตาประหลาดใจมากนะครับก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากมาลองกินอยากมาลองดูว่าเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้กินโอมากาเสะก็นานแล้วนะคิดว่าแบบอ่ะขอปรับ แสงหน่อยมืดโอเค คิดว่าไม่ได้กินโอมากาเสะนานมากๆแล้วอะล่าสุดที่ลงน่าจะประมาณปีสองปีอะเออล่าสุดก็มากินกับซานนะครับแต่ว่ารอบนี้ซานชวนมาแล้วไม่ว่างก็เลยพาทีมงานนะฮะมากินโอมากาเสะหัวละสองหมื่นรู้สึกไงครับ <laughs> ลาปากแต่สองคนนี้แบ่งกันนะฮะให้ยศมาช่วยถ่ายกับเชียร์ก็คือแบ่งกันคนละคำ เออสวัสดีครับเชฟสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเชฟแพมนะฮะคนเดิมเลยเออสบายดีไหมครับ
สบายดีนะครับเริ่มเลยนะ
ผมอยากรู้มากเลยครับเชฟคอร์สเนี้ยหมื่นห้าไม่ใช่คอร์สเนี้ยสองหมื่นมันต่างกับ
ครับ สองหมื่นครับผม
หมื่นห้ายังไงฮะ
อ่าใช่ครับ
คือโอเคคือหมื่นห้ามันก็แบบ
อ่า
gastronomy ว้าวแล้วผมอยากรู้ว่า
อันนี้ก็จะว้าวขึ้นมาอีกครับผม
ไอ้หมื่นห้าเป็นสองหมื่นอะมีอะไรพิเศษบ้าง
อ่าพิเศษก็จะมีหนึ่งจะเป็นคุโรอาวาบินะครับคุโรอาวาบิจะเป็นหอยเป๋าฮื้อไซส์ใหญ่พิเศษนะครับที่ไม่สามารถเลี้ยงได้นะครับผม
อ่ามีหอยเป๋าฮื้อ
ใช่หอยเป๋าฮื้อมีเบลูก้าคาเวียร์ทั้งตลับเลยนะครับผม
กระปุกทั้งกระปุกเลย
ใช่ทั้งกระปุกให้ลูกค้าได้ทานแบบจุใจ
เหมือนที่เราได้กินบน first class นะเป็นกระปุกเออ
ใช่ครับผมใช่มีเคคานินะครับหรือว่าปูขน
ปูขนอ่า
ใช่ปูขนจากฮอกไกโดแล้วก็อูนิอีกอูนิจะเป็นเกรดประมูลแต่ว่าเรา
ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าไอ้หมื่นห้ามันก็ว้าวแล้วใช่ป่ะอูนิทั้งแถวแล้วเป็นเกรดประมูลคิดว่าการที่มันจากหมื่นห้าเป็นสองหมื่นอ่ะมันเพิ่มมาห้าพันคิดว่าเอ้ยวัตถุดิบอ่ะมันคงดีเหมือนเดิมแต่คิดว่ามันน่าจะต้อง
ครับครับ
เป็นแบบลูกเล่นอะไรพิเศษเนี่ยดูดิ อย่างอย่างจานรองของเขาอ่ะแบบว่ามีความแบบคริสตัลแล้วข้างในเป็นรูปปลาคือแบบ
ครับ ใช่
โห
จะเป็นธีมเหมือนคริสตัลนะครับผม
สวยมาก โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยไหมครับเชฟ
เริ่มเลยนะเริ่มเลยครับเริ่มเลยครับผม
คำแรกเลยครับ
คำแรกจะเป็นอูนิเอนซุยนะครับผม เป็นไข่หอยเม่นที่แกะจากตัวสดๆ เขาจะแช่อยู่ในน้ำทะเลจากแหล่งกำเนิด เชฟจะเสิร์ฟพร้อมกับจุนไซนะครับ จุนไซเขาจะเป็นยอดอ่อนของใบบัวนะครับ
ยอดอ่อนใบบัวกับอูนิ
ใช่ อุดมไปด้วยคอลลาเจนนะครับผม
อ่า
ทานแล้วผิวจะเด็กลง
โอเคครับ
ผิวจะเด็กลงสิบปีครับผม
เด็กลงสิบปีเลยเหรอ งั้นผมเอาสักสิบถ้วยนะ
<laughs> ครับผม ครับผม
คนที่ดูอยู่นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะด้วยนะครับ อยากสามแสน sub ไวๆนะฮะ ใครแบบคนที่สามแสนแคปให้ดูหน่อยนะฮะ
เอาแล้วครับผม
ขอบคุณครับ โอ้โห
นี่ครับผม
จานเขาคือแบบอลังปังงานสร้างมากดูดิคือนี่ถ้วยแก้วแล้วข้างล่างนะ
ครับผม ครับผม
มีทองอยู่ข้างล่าง
สั่งทำพิเศษนะครับผม
ทุกอย่างคือสั่งทำพิเศษหมดเลยที่นี่
ใช่ครับผม
โห Cheers อ่า
อันต่อไปจะเป็นซาชิมินะครับ เป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะครับผม
ยูสุสาเกนะฮะ อืม
จะมีเป็นกล้ามกุ้งล็อบสเตอร์นะครับ
อร่อยมาก
ตัวนี้เราแกะให้เรียบร้อยนะครับผม
ครับ อ่า
อ่า
มีความสุขจังเลยวันนี้ แค่คำแรกก็มีความสุขแล้วทุกคน คือมันต้องอะไรขนาดนั้นนะ
ครับผม
มันเวอร์วังปะ
ไฟฟูจินะครับผม
เป็นรูปไฟภูเขาไฟฟูจิ แล้วพอน้ำแข็งละลายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็คือข้างในคือ
เราจะ
reuse ถูกไหม
ไม่ได้ reuse ครับผม
ข้างในเป็นสีทองเลยเหรอ
ใช่ครับผม
จริงปะเนี่ย
เป็นเป็นภาพลูกส้มนะครับ
เวอร์วังมาก เดี๋ยวลองแบบ lobster เปล่าๆก่อน
ได้ครับ
อืม สดมาก lobster หวานกรึบ แล้วก็เขาเป็นซอสแบบว่ายูสุอะอะไรอย่างเงี้ย พอมันแบบเสิร์ฟมาน้ำแข็งมันก็เย็นนะ เหมือนกับเขาเข้าใจอาหารอะ feel แบบ lobster มันอยู่แบบเย็นๆ ก็เสิร์ฟบนน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้คือกล้ามเขาแบบล้อมมาให้แล้ว อืม สดมาก love
เราจะมีเมลอนนะครับผมนำไปแฟดด้วย liquid nitrogen นะครับผมจะช่วยทำให้เมลอนกรอบขึ้นนะครับ เหมือนเราทานไอศครีม เป็นเมลอนจากฮอกไกโดนะครับผม
อ่า
on top ด้วยบรีชีสนะครับจากฝรั่งเศส เดี๋ยวได้เลยนะครับ
เหมือนเป็นการแบบล้างปากอีกรอบนึง
ใช่ครับผม
เพื่อเข้าสู่เมน
เดี๋ยวจะเริ่มเสิร์ฟคำแรกนะครับ
โอเคครับ
อาบุระคิเมไดนะครับ เป็นกระพงแดงน้ำลึกนะครับผม
ครับ มาครับ นี่คินเมไดกระพงแดงน้ำลึก
ใช่ครับ จะมันนุ่มนะครับผม
อืม มันเหมือนจะเละแต่มันก็ไม่เละ มันปลาแบบ
จะนุ่มครับผมเป็นเกรดพิเศษครับผม
นุ่มๆ มันนุ่มแบบ
ครับ
มันอร่อยมากแล้วข้าวก็หอม
ครับ
เหมือนข้าวปรุงมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับเป็น
อันนี้เป็นอะไรครับ
ชิมาอาจินะครับเป็นปลาที่เนื้อกรอบแล้วก็เด้งมากนะครับเนื่องจากเขาว่ายน้ำได้เร็วเป็นพิเศษครับว่ายน้ำ
อ่าคือกล้ามเนื้อเยอะ
ใช่ครับ
มันน้อย
ใช่มันน้อยครับผม
ชิมาอาจิ
เนื้อจะกรอบเด้งมากครับตัวนี้
อืม อืม
ครับผม
อืม อร่อย
ครับว่าย
กรุบนุ่ม กรอบ
ครับ
แล้วหวานโคตร
ครับ
โอ้โห อร่อยว่ะ
ครับเมนูถัดไปนะครับจะเป็นปลาคาวาฮากิจะเป็นหนึ่งในปลาเนื้อขาวที่อร่อยที่สุดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมความพิเศษของเขาจะมีตับที่คล้ายกับเป็นโฟกานะครับผมเราจะนำตับของเขาไปทำเป็นซอสนะครับผม
อืม โอ้ นี่ คือในข้าวเขาจะมีแบบเม็ดคาเวียร์อะไรอย่างเงี้ยมาให้ด้วยนะ
ครับผม
โอเค มาลองคำแรก อือหือ
คาวาฮากิครับผม
โห คือความอร่อยอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่เนื้อปลา มันอยู่ที่ความมันความหวานของตับปลาใช่ไหมฮะที่เอามาทำเป็นซอส
ใช่ครับ ใช่ใช่เขาจะหวานมันจากธรรมชาตินะครับ
อร่อยมากเลย
เราจะไม่ได้ใส่ซอสเพิ่มครับผม
หวานหวานมันมัน
ครับผม
คำนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะ อร่อย
กรึบเลยครับผม ต่อไปจะเป็นปลากิงกินะครับผมเรานำไปต้มนิสเกะนะครับผมไปต้มซีอิ๊วแบบเบาๆนะครับผม
จัดเลย ครับ
กิงกิถือว่าเป็นเหมือนกับราชาปลาเนื้อขาวนะครับผม ปรุงด้วยซอสสูตรลับของเรานะครับผมความพิเศษของเมนูนี้นะครับเราจะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวอบทัฟเฟิลนะครับผม
ครับ อืมของโปรดเลย
ครับผม ใช่ครับจะมีอิกุระนะครับเป็นไข่ปลาแซลมอน เดี๋ยวเราจะ on top ด้วยเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ
โอ้เป็นไงทุกคนกินไปกินมาถึงประมาณคำที่ห้ามั้งสมกับราคายังหมายถึงว่าความแบบ presentation
มีมีแค่ราชาเท่านั้นที่จะได้ทานครับในสมัยก่อนครับผม
มา อ่าเป็นราชาเท่านั้นนะฮะ
ครับผมครับผมรา
ทุกคนใน
ราชินีไม่ได้ทานครับผม
จริงเหรอครับแล้วราชินีทานอะไรฮะ
ครับต้องเป็นราชาครับผมราชินีก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งแล้วแล้วแล้วตัวของราชินีราชาได้ทานปะ
<laughs> ไม่ได้ทาน
ก็ไม่ได้ทาน
หมดพอดีครับผม
หมด อุ้ยอุ้ย
<laughs> ปลาหมดพอดีครับผม
ปลากิงกิโอ้โห
ครับ ข้าวอบทัฟเฟิล
คำนี้พอเขาไปต้มในน้ำปลาไม่ใช่ซีอิ๊ว
ครับ
มันจะออกเค็มๆหน่อยเพราะว่าคิดว่าปลาตัวนี้มันอร่อยมันเทพของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมันโดนซีอิ๊วกบอ่ะมันจะแบบเหมือนจะเสียรสชาติปลาไปนิดนึงแต่ว่าก็หอมทัฟเฟิลอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็น
อันนี้คือเป็นตัวแบบตัวเต็งเลยฮะคอร์สนี้
ไฮไลท์แล้วครับผมใช่ใช่
ตัวที่ล้านวิวนะฮะอันนี้
<laughs>
คือกุ้งใช่ไหม
กุ้งคุรุมะเอบินะครับผม
ครับ
ส่วนรายการนี้จะเป็น
โอ้
น้ำสต๊อกที่ทำจากมันกุ้งนะครับผม วิธีทานลูกค้าก็ทานซูชิก่อนนะครับแล้วก็ทานน้ำสต๊อกมันกุ้งครับผม
ครับ อ่า
นี่ครับผม
โอ้
นี่ครับผม
ว้าว
ครับผม นี่ครับผม
โอ้ สุดยอดโอ้โห
นี่ครับผม
อันนี้แหละคือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ของเราครับผม
เป็นคอร์สที่อยากให้มากินคอร์สสองหมื่นนี้โอ้โหมีการลำดับด้วยโอ้โหโอ้โห
ลำอย่างนี้ครับผมเนี่ยอืมครับผม
โอ้โห โอ้โอ้
นี่ครับผม เลยครับผม
เหมือนเชฟดูสนุก
<laughs>
คน โอ้โห อันนี้อลังการมากเมื่อกี้นะฮะ มันคือกุ้ง แล้วก็ข้างบนเป็นน้ำดาชิใช่ไหม
ซุปมันกุ้งครับผม
ซุปมันกุ้งอ๋อ
ใช่
ซุปมันกุ้ง
ครับ เดี๋ยวเขาจะละลายในปากครับผม
อืม มันเป็นแบบฟองๆอ่ะ
ครับผม
เหมือนกินฟองอากาศอ่ะ แปลกมากเลย
แล้วเมนูต่อไปนะครับผมโรเล็กซ์ครับผมนี่
โรเล็กซ์ โอ้ เป็นกล่องโรเล็กเลย
<laughs> ท่านละหนึ่งเรือนครับผมเดี๋ยวเมนูนี้เราจะเพิ่มควันนะครับ เป็นไดซ์ไอซ์นะครับผมนี่จะเป็นเบลูก้าคาเวียร์นะครับ
ครับ ก็คือให้คาเวียร์มาเป็นกระปุกเลย
ทั้งกระปุกเลยครับผม
แล้วก็มากินคู่กับพวก condiment แต่ว่าอันนี้คือจะมีแต่แบบแครกเกอร์ให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแครกเกอร์ให้นะครับผม toast อบกรอบครับผม
อืม
อืม ว้าวครับร่วงครับผม
ร่วง
อืม ข้างล่างก็จะมีเป็นส่วนโอโทโร่สับนะครับผม
อุ้ย อ๋อคือเอามาทำเพิ่ม
เพื่อตัดรสเค็มครับผม
เอามาทำเพิ่มเพื่อลดความเค็ม
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เป็นโอโทโร่สับข้างล่างบวกกับคาเวียร์
ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้แปลกใหม่มากเลยเป็นแบบครีเอทีฟมาก
ครับผม ครับผม
อืม ดีนะที่มันมีโอโทโร่ เพราะว่าคาเวียร์เบลูก้านี่มันเค็มมากเลย
ใช่ครับ
พอมันมีโอโทโร่แล้วมันแบบดีขึ้น มันหอม แล้วแครกเกอร์เขามีมันออกเนยๆหวานๆใช่ไหม
ครับ
ตักกินได้เลยนะเนี่ย
ครับผม ต่อไปจะเป็น hand roll นะครับเป็นการเคลียร์รสชาติก่อนทานปลาเนื้อแดงนะครับผม
ครับ
reset รสชาติครับผม
ครับ
นี่กรอบครับผม
อืม
ช่วยเคลียร์รสชาติใหม่คำต่อไปจะอร่อยขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนี่ครับผม
โอ้โห แต่ว่าเราเคลียร์รสชาติไปแล้ว แต่ว่าเรายังกินคาเวียร์หมดเลยอะ
<laughs> อ๋อ ไม่เป็นไรครับผม เราทำอร่อยอยู่แล้วครับผมปึ๊บ
เชฟเขาขายเก่งขึ้นนะ
ครับผม
จากสามปีที่แล้ว
<laughs> ครับต่อไปจะเป็นทูน่าส่วนเนื้อแดงนะครับ อากามิสเกะนะครับผม เดี๋ยวเราจะห่อด้วยทองคำ ทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ว้าว
นี่จะ on top ด้วย black truffle นะครับผม จากฝรั่งเศสนี่เดี๋ยวเชฟใส่ให้เยอะครับผม
อ่าครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับ ห้ามบอกใครนะครับผม
ห้ามบอกใครนะ
ครับผม
คนดูไม่รู้เลยนะ
<laughs> นี่ครับผม โอ้
อื
หอมนุ่มครับผม
ม อืม
เชฟทำสุดฝีมือเลยครับผม
คำนี้มันแบบหอมทัฟเฟิลด้วยอ่ะ
ครับครับคำต่อไปนะครับ จะเป็นโอโทโร่เกรดธรรมชาตินะครับผม
อืม
ความพิเศษของเมนูนี้เราจะ on top ด้วย crispy Iberico ham นะครับผม
ว้าว
อ่าครับผม
อืม
ครับผม
คำนี้หอมมาก
ครับผม
มันหอม smoke แล้วก็
ครับผม
แล้วก็ปลาแบบนุ่ม มันนิดหน่อยไม่เลี่ยนมากปกติเวลาเรากินโอโทโร่มันจะเลี่ยนใช่ไหมอันนี้คือไม่เลี่ยนเลย แต่ว่านุ่มมากมันแบบหอมมาก แล้วก็มันจะมีคล้ายๆอ่าไอไม่ใช่ไม่ใช่คล้ายๆมันคือไอ Iberico ที่แบบแล่บางๆแล้วเอาไปแบบ
Crispy ham ใช่ครับ เอาไปอบกรอบครับใช่ใช่
เอาไปอบกรอบใช่ไหมแล้วมันแบบกรอบมากมีความแบบ flake นุ่มบวกกรอบอร่อยมาก
ต่อไปจะเป็นอูนินะครับ ช่วง
ถึงคำที่รอคอย
ครับผม ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงตัวมุราสกิจะไม่มีครับผมแต่จะเป็น
ครับ
Bafun เกรดที่ดีที่สุดเท่าที่เราหาได้นะครับผม แบบแรกจะเป็นโอกาวะนะครับผม แบบเสิร์ฟทั้งแถวให้ลูกค้าได้ทาน ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น
อันนี้คือให้ทั้งกล่อง
อูนิ top grade ครับผมทั้งกล่องไม่ได้ครับผม ตัวนี้นี่ประมูลมาหลายหมื่นเลยครับผม มีสูงสุดถึงกล่องละ
อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม
โอ้
ใช่ครับ แล้วแล้วแต่วันแล้วแต่ช่วงฤดูกาล
โอ้
ทั้งแถวไปเลยครับผม
ทั้งแถวนะฮะ
อืมครับผม
อืม เชฟเคยขึ้นสองแถวหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเคยต้องให้ผมสองแถว
ครับ เคยขึ้นแต่สามล้อครับผม สองแถวไม่ค่อยมีแล้วครับช่วงนี้
อยากกินละ
นี่ครับปึ๊บเลยครับผม
อยากกินละ โอ้แปะด้วยทองนิดนึง
แปะด้วยทองคำเปลว
ว้าว
อ่าครับผม
อ
จับืไว้ครับผม
มทุกคน อูนินะฮะทั้งคำ
หวานเจี๊ยบครับผม
โอ้
ครับ
ทั้งคำเลยเหรอครับ
คำเดียวได้จะอร่อยมากครับผม
โอ้
โอ้สุดยอดเลยครับ
โห อร่อย
<laughs> สักสองคำก็ได้ครับผม
อืม อูนิหวานเจี๊ยบ หวานหอม I love
ถัดไปจะเป็นเคคานินะครับ เป็นปูขนนะครับผม เรานำมันปูมาผสมกับเนื้อนะครับ แล้วก็นำไปนึ่งครับผม
ครับ
เนื้อส่วนขาปูนะครับ on top ด้วยอูนินะครับ เกรดประมูลครับผม
โอ้โห
จุกๆไปเลยครับผม
จุกเลย
ครับเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟพร้อมกับซอสสูตรลับนะครับผม
โอ้โห ทุกคนตอนแรกเขายังไม่ยกมาใช่ป่ะ เราไม่รู้ว่าภาชนะเขาเป็นยังไง
ครับ
แต่พอยกมามันคือแบบรูปหอย ดูดิ สวยมาก อันนี้คือหอยอะไรฮะ
หอยสังญี่ปุ่นครับผมใช่ครับผม
หอยสังใช่ไหม โอ้โห นี่คือเนื้อปูแบบทั้งหมดเลยไม่มีข้าวเลยคำเนี้ย
ใช่ครับ ไม่มีข้าวเลยครับ
ไข่ปู lover นะ ต้องจัด อืม ปูหอมมาก แล้วอูนิก็คือหวานอะ อร่อยมากเลยทุกคน อืม หมด
ต่อไปจะเป็นคุโรอาวาบินะครับ เป็นหอยเป๋าฮื้อตัวใหญ่มากนะครับผม
เป๋าฮื้อ ใหญ่มาก เทียบกับมือนะฮะ
เทียบกับมือเลยครับผม
โอ้โห
ครับ
เท่าฝ่ามือเลยอะมือเราเล็กไปเลยอะ
ใช่ครับผมครับ เชฟจะเสิร์ฟเป็นซาชิมิให้ทานนะครับผม
ครับ
ตัวนี้เรานำไปซูวีก่อน สาม ชั่วโมงนะครับผม ทำให้นุ่มเป็นพิเศษ ตัวนี้อายุ สี่ถึงห้า ปีเลยนะครับผม กว่าจะได้ทาน เราจะเสิร์ฟพร้อมกับตับปลาอังกิโมะนะครับผม คนญี่ปุ่นจะยกย่องให้เป็นฟัวกราแห่งท้องทะเลครับผม ตัวนี้นำเข้าจากฮอกไกโดนะครับผม
ครับ
นุ่มมันละลายในปากครับผม ละลายในมือด้วยครับผมตอนนี้
<laughs>
นุ่มเกินครับผม
เมนูต่อไปนะครับก็คือเป่าฮื้อเสิร์ฟกับตับปลาอากิโมะก็คือกินแยกกันนะฮะคือพูดทุกครั้งดูจานเขาดีมันแบบพิเศษตลอดเลยอะ
ครับ
สวยมาก อืม
นุ่มหนึบครับผม อุดมไปด้วยคอลลาเจนครับผม
อืม กรุบมาก
ทานแล้วหน้าเด้งเลยครับผม
อืม อร่อย
ตัวนี้ไม่ได้เคี้ยวเลยครับผม
ต่อไป อืม ละลายหายไปเลยอะ
ต่อไปจะเป็นโอมิวากิวนะครับผม
ครับ
เป็นเนื้อ เอ ไฟว์ นะครับผมเรานำไปทำเป็นสเต็ก
ครับ มีเทียนด้วยเหรออันนี้
เดี๋ยวจะใช่ครับผม เป็นเทียนที่สามารถทานได้นะครับผม
อ่า
ตัวนี้ทำมาจากมันเนื้อนะครับผม
ครับ โอ้โห
เราจะจุดเทียนเข้าไป
อ๋อใช่ เออ ถ้าเกิดว่าเวลาเราสั่งเนื้อแล้วเรากินไม่หมดใช่ป่ะเราแช่ตู้เย็นข้ามคืนมันจะเป็นสีเงี้ย เป็นไข
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
ไขมันเนื้อ
จะเพิ่มความหอมด้วยนะครับผม
อืม
สักครู่
อันนี้คือเจ้าของเขาคิดตอนที่เขาแบบว่าไปเอาเนื้อไปแช่ตู้เย็นหรือเปล่าแล้วมันเหลือ
โอ้ตัวนี้เราได้คิดค้นมาเป็นเวลาหนึ่งปีเลยนะครับ เพื่อที่จะเสิร์ฟคอร์สนี้นะครับผม ครับผม
โอ้โห คืออันนี้มีการจุดเทียน
ครับผม
แล้วก็สไลด์ทรัฟเฟิลด้วย
นี่ครับผม
อืม
อ่าคลุกเคล้าเข้ากันได้นะครับ
ต้องดับก่อน
จะหอมมันเนื้อยิ่งขึ้นครับผม
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับผม
นี่คำนี้นี่ให้ดูลายเนื้อก่อน มันละลาย อ่ะเราแยกเนื้อไว้ก่อนแล้วเราก็มาคลุก เข้าทุกอย่างเข้าด้วยกัน
อืม
อืม โคตรดี กรุบกรุบกรอบกรอบหอมหอมแล้วเนื้อมันนุ่ม
ครับผม ใช่ไหมมัน
ฟินมาก
ใช่ไหม
มันต้องกินทุกอย่างด้วยกัน แล้วเห็ดมันหอมมากเลยเนาะ
ครับครับ
อิ่ม อิ่มละ
อิ่มแล้วเหรอครับ ยังไม่หมดนะครับ
อิ่มแล้วครับ
เชฟว่าจะแถมให้อีกสักสองคำครับผม
ไม่ไม่เอาแถมอูนิไหมฮะ
<laughs> ต่อไปจะเป็นอูนางินะครับผม ปลาไหลน้ำจืดครับผม
อะไรน้ำจืด
รอบนี้เป็นปลาไหลน้ำจืดครับผม
อ่า
แล้วเราจะเสิร์ฟมาพร้อมกับสายไหมนะครับ สายไหมของเราจะทำจากซอสเทริยากินะครับผม
อืม อืม
กรอบมากครับผม
ไปอบเหรอครับ
ตอนนี้เราเอาไปย่างครับผม
ย่าง
ย่างให้หนังกรอบครับผม ย่างแบบช้าๆเลยนะครับผม
แล้วสายไหมนี่คือ
ใช่ไหมก็ดึงทานได้เลยครับผม
ดึงเลย
เป็นเมนูต้อนรับเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับผม
อืม
อ่า พอลูกค้าทานจนหมดก็จะเจอต้นไม้ที่อยู่ข้างในเข้า
ถ้าเกิดทานไม่หมดเราก็เจอเหมือนกันนะ
เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเรียบร้อยครับผม
อ่าโอเค
อ่า
อ่าคอนเซปต์คือแบบว่าใบไม้มันร่วงหมดต้น
ครับผมครับ ร่วงหมดแล้วครับผม
อิ่มแล้วอ่ะกินไม่ไหวแล้ว กินนะทุกคน
ครับครับ ครับ
คำสุดท้ายนะครับก็เป็นซุปนะฮะปิดท้ายคอร์สก่อนที่เราจะเข้าของหวานนะครับ
ครับผม ครับ
โอ้ซุปเขาแบบเข้มข้นมากเลย
ครับผม
อืมดูโทษซุปเขาดิ
ครับ
อีกละคำต่อไปขนมหวานเขามีลูกเล่นนะคำแรกคือข้างในเป็นอะไรนะ
ครับผม Edible Canvas นะครับ เป็นภาพวาดที่ทานได้
ภาพวาดที่ทานได้
ใช่ครับเทมาใส่บนจานได้เลยครับ
อ่ามาเสิร์ฟมาในขวดแบบนี้ โอ
เป็นเมนูพิเศษแทนคำข้อบคุณที่ทางร้านได้ตั้งใจทำให้ลูกค้านะครับผม ตัวภาพวาดทำจากออร์แกนิกทั้งหมดนะครับผม สามารถทานได้
ของหวานคำต่อไปนะครับเป็นเอ่อคล้ายๆซูเฟล่
เอ้ย ไอศครีมอูนิ ไอศครีมอูนิ
นะฮะไข่หวานแบบซูเฟล่ อืม
มาแล้วครับ เป็น special ให้คุณลูกค้าทานทั้งหมดนี่เลยครับผม
คืออะไรครับเนี่ย ทานให้หมดนี่เลย
<laughs> จะเป็นโชยุนะครับ ทั่วญี่ปุ่นนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมอูนินะครับผม
อ่าอูนิแล้วแล้วผมต้องเลือกอันไหนอะครับ
อ่าไอซ์ ใช่ครับผม หรือว่าจะให้เชฟเลือกให้ก็ได้ครับผม
เชฟเลือกให้ผมเลยดีกว่า
แต่เชฟเลือกขวดที่เค็มที่สุดให้เลยครับผมนี่ครับผม
เอ้ย
อ่า ตัวนี้แล้วกันครับผม ตัวนี้เนี่ยจะหวานละมุนเข้ากับอูนิได้ดีนะครับผม โอเคไหมครับ
ก็ก็อูนิอยู่นะ
อ่า มาแล้วครับผม
มาแล้วอันนี้เป็นประตูสวรรค์หรือเปล่า
ครับ นี่
ว้าว
เป็นกล่อง Petit Four ของทางร้านนะครับ เราได้ทำการผสมผสานนะครับ ความทันสมัยให้เข้ากับวัฒนธรรมของญี่ปุ่น เปิดลิ้นชักได้เลยนะครับผม
อืม
นี
โอ้น่ารัก
่ ครับผม
สุดท้ายนะฮะ twenty-four
สุดท้ายแล้วครับผม ครับ
Happy Halloween นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงปีนี้หรือปีหน้าด้วยซ้ำ เดี๋ยวรีบรีบหาเวลาตัดลงนะฮะ อืมโอเคทุกคนก็ อิ่มมาก ไม่คิดว่าจะอิ่มแบบขนาดนี้นะฮะ อิ่มที่สุดแล้วที่กินโอมากาเสะมา รู้สึกเป็นคอร์สที่ได้ experience แบบเยอะมากเลย โดยเฉพาะคำที่เป็นฟันดาบอันนั้นนะโอ้โห ที่มันเป็นฟองลอยมานั่นคือ create creative มาก แล้วก็ชอบมาก ถ้าเกิดว่าเป็นจาน presentation นะ ก็ชอบจานที่มันเป็นเทียน อันนั้นก็คือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย อันนี้คือ แบบเซอร์ไพรส์มากนะครับ ก็ค่อนข้างประทับใจ ส่วนเมนูที่ชอบนะชอบไอปลาที่มันแบบว่ายเร็วๆอ่ะอันนั้นอร่อยมากเลยปลาแบบเอออันนั้นคือแบบปลาชิมาจิใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ชิมาอาจิครับผม
คือกรึบอร่อยมาก แล้วก็โอโทแล้วก็โอโทโร่ที่แบบว่าเกรดที่ดีที่สุดอ่ะอันนั้นอ่ะหอมและมีมีไอเบเรโกแปะอยู่ข้างบนคือแบบฟิน อูนิก็ดีอูนิมันคือดีอยู่แล้วแหละนะฮะดีมากๆนะครับคอร์สนี้แล้วก็การจัดจาน presentation ทุกอย่างก็ดีแล้ว ท้ายที่สุดก็คือเชฟก็คือ entertain เก่งด้วยนะทุกคน <laughs> เชฟแพมนะครับเชฟแพม
ครับผม ครับ
โอเคนะครับ ก็คอร์สนี้นะครับ ราคา สองหมื่น บาทบวกๆใช่ไหมครับ
ครับบวกบวกครับผม
โอเคบวกบวกก็บวกบวกกันไปเท่าไหร่อ่ะสองหมื่นสี่ สองหมื่นห้า
ประมาณ
ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบโอมากาเสะเป็นเหมือนกับว่ามา celebration แล้วกันนะครับ เป็นแบบเนื่องในโอกาสพิเศษก็ได้นะครับผม ร้านอยู่ที่สยามสแควร์ซอยสามนะครับ แต่ว่าร้านเขาอะมีราคาแบบเริ่มต้นนะสำหรับคนที่แบบอยากมาลองเริ่มเท่าไหร่นะครับ
สามพันห้าครับผม
สามพันห้าร้อยแล้วก็
สามพันห้าห้าพันห้าเจ็ดพันห้าเก้าพันห้าหมื่นห้าสองหมื่นครับผม
ห้าพันห้าร้อยใช่ไหม อ่า โอเค ก็มี range ราคาค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็เลือกกินตามแบบ budget ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยาวนานกันมากเลย ขอบคุณคนดูทุกคนมากเลยนะครับ ที่ดูจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็คนที่ดูอยู่นะ ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกดให้นัดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากเลยนะครับเชฟ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคร
ดีใจัที่ได้ดูแลครับผมครับ
บ ครับ บ๊ายบาย